สวัสดีครับโค้ชมาร์คครับ วันนี้มีความพอใจกับรูปเกมมากน้อยขนาดไหนฮะ
ก็วันนี้ก็ได้สามแต้มกลับบ้านแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่ที่ผมวางไว้นะครับ แต่วันนี้เอ่อต้องต้องบอกว่าหลาย ๆ อย่าง วันนี้ไม่ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เรื่องสภาพอากาศมันร้อน แล้วก็สภาพสนามก็ไม่ไม่เอื้อกับกับระบบที่ที่ผมวางไว้นะครับ แต่ก็ทุกคนก็สามารถเอาเอาแต้มกลับมาไปที่แพร่ได้ก็ผมก็พอใจแล้วครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็มีหลาย ๆ คนคาดหวังกับผลสกอร์ วันนี้ถือว่าผิดความคาดหวังไหมฮะ หรือยังไงฮะ
ก็เอ่อก็ก็ก็ผิดผิดพลาดในเรื่องเรื่องสกอร์นะครับ เพราะว่าวันนี้คู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะทำการบ้านมาดีนะครับ เขาก็เจาะตาตรงที่จุดบอดของเรา แล้วเขาก็ทำทำได้ผลหลาย ๆ ลูกที่ที่เราเกือบเสียประตูนะครับ วันนี้ต้องต้องชมเจ้าบ้านที่ที่ทุ่มเทในการเล่นนะครับทำให้ทำให้ทีมเราอึดอัดในการเล่น แต่ก็แต่ก็สามารถเอาเอาสามแต้มกลับไปบ้านได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับวันนี้
ครับผม มีอะไรฝากบอกแฟนฟุตบอลฮะแพร่ยูไนเต็ด
ครับ ก็ต้องต้องขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ที่ตามมาเชียร์ถึงที่ที่ตาก แล้วก็แฟนบอลที่ที่ติดตามผลการแข่งขัน วันนี้สกอร์ก็ค่อนข้างที่ที่จะผิดหวังนะครับในในในการในที่ทุกคนที่คาดหวังไว้ว่าจะชนะเขาเยอะนะครับ แต่ต้องบอกว่าวันนี้ผิดพลาดหลาย ๆ อย่างครับผมก็คงต้องเอาไปปรับแก้ไขในในแมตช์ต่อ ๆ ไปอีกครับ ครับผม
ครับ ขอบคุณโค้ชมาร์คมากครับ
ครับสวัสดีครับ